งูเขียวนะครับ
หนีบได้ป่ะ
ไอเชียนแป๊บเดียวไอเชียนมันมีมันมีคาถาการอะไร
อันนี้เรียกผู้เชี่ยวชาญมาครับ
มันดื้อ
มาจาก
ไม่เข้าเลย
เมืองเอกครับ
เจ้าใส่นี่นะปุ๋ยไหม
ทะลุนะครับอันนั้นถุง
เรียบร้อยแล้วว่ะเดี๋ยวกระแบมนะ
ขวดก็ยังไม่ยอมเข้านะครับ
เออ
เดี๋ยวเข้าได้
ไหนมีคาถาอะไรดีๆ บอกบ้าง
เข้าไปลูก
เอาไปอืมขดหัวด้วยนะ
อืมอืมอืม
เฮ้ย
นี่
ต้องเหนื่อยด้วย
หลังจากสู้กันมา
เออ
สักระยะหนึ่ง
ก็คุยกันพักก่อนอยู่รีบจับไหนอะ
นี่ครับ
ขวดมันใส่ไม่ได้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 ไหม
ไม่
ได้ครับผมได้
หย่อนหย่อนหางหย่อนหาง
นี่ถ้าบ้านถ้าบ้านถ้าเป็นบ้านตัวเองเนี่ยแม่งล้มมานานแล้วผม
นี่ อ้าวไปซะแล้วเผื่อเผื่อเผื่อไม่ลง ผมผมจะ
จับจับ
ได้ได้ได้
ลงเอาหางลงอ่ะ
ไม่ต้องสั่น
เดี๋ยวโอเค
มันยอมลงทางหางทางหัว
มาตั้งขึ้นนะ
ครับ
ตอนปล่อยหัวนั่นแหละเสียว
ไม่ต้องเสียว
ไปแล้วครับ นี่ <laughs> ขวดน้ำดื่มออร่า
อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอา
ไม้ไม้
มันต้องปิดให้ดี
ปิด
เขียว
โอเค หายหายใจได้นะ
ได้เดี๋ยวปล่อยครับ